4 วิธีที่ทำให้ลูกค้าซื้อโดยไม่สนราคาครับ คนส่วนใหญ่บอกว่าลูกค้าเนี่ยต่อรองราคาครับทำยังไงให้ลูกค้าซื้อโดยไม่สนราคาครับ พร้อมซื้อในทุกราคาที่คุณขายครับ ข้อที่1ฮะเขาต้องมีความ trust ในตัวคุณครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกค้าเนี่ยเขา trust เนี่ยว่าคุณคือ expert ในเรื่องนั้นเนี่ย อย่างสมมุติว่าคุณเนี่ยเป็นหมอเบอร์หนึ่งในวงการเรื่องโรคหัวใจเลยนะ ถ้าเกิดพ่อผมเกิดป่วยขึ้นมาเนี่ยหมอเรียกเท่าไหร่ฮะผมก็จ่ายฮะ เพราะว่าคุณ trust ไงฮะว่าหมอคนนี้ฮะสามารถทำให้พ่อคุณหายจากโรคได้ ถ้าเกิดคุณคือสมศักดิ์ชลาชลเนี่ยในวงการแต่งผม ถ้าเกิดคุณคือน้องฉัตรในวงการแต่งหน้าเนี่ยคุณคือตัวจริงในวงการครับ และเขาก็จะ trust คุณครับ อย่างนั้นเนี่ยก็คืออย่างแรกเนี่ยที่ลูกค้าจะพร้อมจ่ายเนี่ยก็คือความ trust ในตัวคุณครับ ข้อที่ 2 คือแบรนด์ฮะ คือแบรนด์เนี่ยมันเกิดจากความ trust อันต่อเนื่องครับ ออกมากี่รุ่นกี่รุ่นก็ขายดีฮะ เปิดรอบจองคนก็จองเกลี้ยงครับ ก็คือพอเขา trust คุณไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะ อย่างแบรนด์อย่าง Gucci Louis Vuitton Chanel เนี่ยนะฮะ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเขามั่นใจในคุณภาพครับ สินค้าอย่าง Apple เนี่ยนะฮะนะแบรนด์ติดตลาดแล้วเนี่ยนะฮะ คนก็มาซื้อเพราะว่าเขามั่นใจในคุณภาพครับ เพราะฉะนั้นแบรนด์เนี่ยมันเกิดจากความ trust อันต่อเนื่องฮะ ลูกค้าเขาจะรู้เลยว่าเขาสามารถคาดหวังอะไรได้บ้างจากแบรนด์นั้นๆครับ ข้อที่3เนี่ยคือกระแสฮะที่คนพร้อมซื้อครับ อย่างช่วงหนึ่งที่ลิซ่าบอกว่าอยากจะไปกินลูกชิ้นที่บุรีรัมย์เนี่ยกลายเป็นว่าลูกชิ้นที่บุรีรัมย์เนี่ยขายดีเทน้ำเทท่าเลยนะ คนไม่เคยไปกินก็อยากไปกินนะฮะ อันนี้มันคือกระแสครับ หรือไม่ว่าจะเป็นกระแสสายมูกระแสพระเครื่องในช่วงนั้นเนี่ยฮะ คนก็ไปจอง คนก็ไป pre-order กันเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นข้อที่3นะฮะคือกระแสครับ และสุดท้ายข้อที่4ครับที่ลูกค้าจะซื้อโดยไม่ต่อราคาเลยนะฮะ ก็คือมันช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้กับเขาครับ ภาพลักษณ์คืออะไรฮะ คือซื้อแล้วโชว์ได้ฮะ พูดง่ายๆคือซื้อแล้วเนี่ยสามารถถ่ายรูปลง Instagram ลงเพจลงโปรไฟล์ของตัวเอง โชว์แล้วอวดคนอื่นได้ครับ ซึ่งเขาสามารถถ่ายรูปลงเฟซนะฮะแล้วอวดเพื่อนได้ว่าเอ้ยเนี่ยฉันซื้อร้านนี้นะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาซื้อแล้วเขาต้องการอวดแล้วเขาอวดได้เนี่ยเขาพร้อมซื้อทุกราคาครับ เพราะว่ามนุษย์เนี่ยมีอีโก้ฮะต้องการสิ่งนั้นครับ ดังนั้นสินค้าของคุณเนี่ยคุณลองดูว่ามันจะไปใน way ไหนเนาะที่มันสามารถทำได้ แต่ way ที่ง่ายสุดและเร็วสุดเลยนะ ก็คือการสร้าง trust ฮะในข้อที่ 1 ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสามารถสร้าง trust ออกมาได้ฮะ โดยการที่คุณออกมาให้ความรู้ฮะว่าคุณคือ expert ในเรื่องนั้นเนี่ยลูกค้าก็จะแห่มาซื้อสินค้าของคุณโดยที่ไม่สนราคาครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับ คุณสามารถกดติดตามได้ที่เพจที่ช่องอาจารย์โทนี่เทพการขายครับ ทุกวันเราจะมีคลิปดีๆแบบนี้ส่งตรงถึงคุณครับ และเพื่อไม่ให้พลาดนะฮะ เวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยนะฮะ คุณสามารถกดติดตามได้ที่ Line @mastertony ครับ ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่นะฮะ เราจะแจ้งให้คุณทราบครับ